นี้เราได้เจอกันแน่นอน หกถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะที่ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีค่ะ
ครับ
เราจะเริ่มต้นนะคะกับการมอบรางวัลรุ่นเล็กกันก่อน
ครับ
นะคะก็คือรุ่นประถมศึกษาค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณศาสวัสดิ์สนสายศิลป์หัวหน้าฝ่ายผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์จะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องๆขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ อยู่ไหนคะ
เชิญครับ
คุณศาสวัสดิ์สนสายศิลป์ค่ะ เชิญค่ะ หัวหน้าฝ่ายผลประโยชน์และก็กิจการพาณิชย์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รางวัลแรกนะคะสำหรับน้องๆรุ่น ประถมศึกษาเป็นรางวัลชมเชยค่ะรางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงนิจารีทานผลค่ะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ ชมเชยและรับทุนการศึกษาห้าร้อยบาทค่ะ
ครับ น้องที่อยู่บนเวทีนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
รางวัลชมเชยรางวัลที่สองนะครับ ได้แก่เด็กหญิงทรัญญาชัยสิงห์ครับ
รางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะได้แก่เด็กหญิง แอมดาสะพังเงินค่ะ
ครับ แอมดาสะพางเงิน
อ่านแอมดาแอมดาใช่ไหมแอม
ครับ
อ่านตามน้องเขียนนะเนี่ย และรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับ ได้แก่เด็กหญิง ณัฐธิดาอวดคล่อมครับ โอ้นี่จากเทศบาลสามหมดเลยครับเนี่ย
ค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อลดละเลิกอบายมุขในรุ่นประถมศึกษารางวัลชนะเลิศได้แก่
ได้แก่เด็กหญิงวรินทิราโปพันไม้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ต่อไปจะเป็นการประกาศผลนะคะรุ่นที่หลายๆคนรอคอยนั่นก็คือรุ่นมัธยมศึกษาค่ะ
ครับ
รางวัลชมเชยในการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อลดละเลิกอบายมุขรางวัลชมเชยได้แก่
รางวัลแรกครับ เด็กชายณรงค์
พรหรือเปล่าคะ
ณรงค์พรใจเที่ยงครับ
เชิญค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปนะคะ ได้แก่ นางสาวโยธกาเพ่งแก่นเท้าค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
ได้แก่นางสาวรินดาเพชรเหลืองครับ ยินดีด้วยครับ
ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะได้แก่ นายกิติชัยสารีโทค่ะ
และรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่นายธนกฤษอังกลมเกลียวครับ
ขอเสียงปรบมือกับรางวัลชนะเลิศของเราด้วยค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะคะขึ้นร่วมถ่ายภาพกับน้องๆบนเวทีค่ะ
ครับ
น้องๆชนะเลิศขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยค่ะหนูๆลูกมาเดี๋ยวเราจะจัดเวทีกันสักเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะได้เก็บภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะต้องขอบคุณไปยังท่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งทั้งห้าท่านด้วยค่ะ
ครับผมคุณเฉลี่ยเฉลชนนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชามัลติมีเดียและแอนิเมชันวิทยาลัยสรรพพลปตรีนะครับคุณสุขสารีโท อาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะโรงเรียนบ้านปากแข้งครับคุณอมรินทร์บุกสิรินะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ คุณพระสินเอี่ยมพานิชกุลนะครับอาจารย์ประจำแผนกวิชาเทคโนโลยีศิลปกรรมครับคุณสมมาตรคำเพิ่มพูนครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ
น้องๆที่เข้าประกวดยังอยู่ไหมคะคนไหนเข้า